อ่า นิทานแปดเดือน เอ้ยวันนี้ที่เท่าไหร่วะ หนึ่งธันวา หนึ่งธันวานะครับ นิทานแปดเดือนกว่าๆจะมาพิสูจน์กันว่านิทานจะคลานไปหาแว่นได้หรือเปล่า จริงถ้าว่ากันตอนนี้นิทานจะพัฒนาการช้ากว่าชาวบ้านนิดหนึ่งแต่ก็ช่างมันไม่ซีเรียส มาดูแว่นกัน เป็นคนที่มอบของเล่นอะไรให้ก็ไม่อยากได้เท่าแว่น ชอบจริงแว่นพ่ออ่ะกระดึบมา กระดึบไปเอง กระดึบไปแว่นอยู่นี่ กระดึบกระดึบโอ้ยไม่ไหวเลย เฮ้ยอย่าโกงดิคานแบบมนุษย์ปกติไม่ใช่งานด้านข้างเต้งจะให้นิทานคานหาแว่น ขี้โกงเนี่ยแบบจะกิ้งด้านข้าง อึ๊บอ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น แม่มาพอดี นิทานนี่แว่นอยู่นี่ แว่นผ้าอยู่นี่อยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมไม่ให้หรอกกระดึบมา คานไปเมื่อกี้คานไปรอบหนึ่งละ ไหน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 โอ้ยไม่ไหว จะขี้โกงตลอดเลยอะ
แล้วก็กิ้งกิ้งไปเอา
จะไปด้านข้างอะ ทำไมขี้โกงงี้วะ คานไป เย้ ได้แล้ว
อันนี้ดีกว่า
ใช้แอลกอ
นิทาน
ใช้แอลกอฮอล์เช็ดละ
นิทาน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 
ต้องต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่
นิทาน
อันนี้นี่
นิทาน อาจจะเอแว่นสีเหลืองสีเหลืองน่าสนใจกว่า
อ่า
แว่นสีเหลืองกับแม่อยู่ตรงนี้ เร็ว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 คานมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
สตาร์ทเครื่องอยู่
จึงจึง จึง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 แม่อยู่นี่แว่นอยู่นี่อ่ะจึงจึงจึง เร็ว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 ช่วงนี้จะอยากได้แว่นอันนี้มาก อยากเล่นมากฮึบฮึบฮึบทำยังกระจูออนเร็วเร็วจึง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  เร็ว
สตาร์ทเครื่องอย่างเดียวเลยเว้ย
เร็วกิ้งอีกแล้ว
ไม่ไปเลยเว้ย ขี้โกงอ่ะ ชอบออกข้างตลอดเลยโน่โน่ตกฟุก
หันมาใหม่เร็ว
เฮ้ย
ฮึชจึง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 เร็ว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 
นี่ทำไมอย่างงี้ เด็กขี้เกียจ
เร็ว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 คานสิคาน
ดูดิเดี๋ยวก็ตกมา
เร็วคานมาหาแม่
เออ
คานเอ้ย
ไป
จึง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  นิทานเร็ว ทำไมอ่ะ จะกิ้งมา
โหไม่ไหวเลยทำไมเป็นเด็กขี้กากอย่างงี้ ทำไมเป็นเด็กขี้กากอย่างนี้ ทำไมเป็นเด็กขี้กากอย่างนี้ พอ